สวัสดีครับพี่ เอฟ ซี ทุกคนวันนี้ ผมมาตามหาหมู่บ้านกะเหรี่ยงนะที่ น้องใหม่มาครั้งก่อนนะเขามาคนเดียวแล้วเจอ หญิงสาวปริศนาพี่ทุกคนผมก็ไม่รู้คือใครวันนี้ผมก็ ลงมาด้วยนะ ประมาณสามวันนะพี่ทุกคน ถึงนี้ก็ประมาณ วันที่สามนะนี่คือวันที่สามนะผมก็เดินมาเดินทางมาคนเดียวพี่ทุกคน ผมก็เจอที่จุดหมายแล้ว ก็ไกลมากๆนะพี่ วันนี้น้องใหม่ก็มาไม่ได้ผมชวนน้องใหม่น้องใหม่เขาต้อง ทำธุระที่บ้านนะ ผมก็เดินทางมาคนเดียวพี่ทุกคน วันนี้ผมก็ นี่จะกองไฟนะต้องกองไฟผมก็ต้อง นอนพักที่นี่สักพักหนึ่งเดี๋ยวผมค่อยเดินทางกลับนะ ผมก็ดีใจมากที่เจอหมู่บ้านกะเหรี่ยงนะ ผมเห็นชาวบ้านอยู่นะอยู่ข้างบนนู้นได้ยินเสียงผมก็ไม่รู้คือใคร เดี๋ยวผมค่อยแวะขึ้นไปดูนะ จะไม่เสียเวลาผมกอง กองไฟก่อนนะก็อย่าลืมช่องผมด้วยนะติดตามผมด้วยพี่ทุกคนใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยแล้วอย่าลืมซื้อน้ำพริกของน้องพิมพ์ด้วยนะเขาว่าอร่อยมากผมก็ชิม เมื่อวานก็อร่อยมากๆนะพี่ เราไม่เสียเวลาเรา ไป กองไฟดีกว่าปะพี่ นี่ผมก็ เก็บฟืนจากกองไฟนะพี่ทุกคน ที่นี่บรรยากาศดีมากแล้ว อากาศที่นี่เย็นมากๆนะพี่ทุกคนแล้วแล้วมันเงียบมากนะ ผมผมมาผมก็ได้ยินเสียง พูดภาษากะเหรี่ยงนะอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะเดี๋ยวผมค่อย ผมต้องนอนพักก่อนใช้แรงเยอะมากที่ผมมาที่นี่พี่ทุกคน วันนี้น้องหลงก็ ไม่ว่างนะเขาก็ต้องไปเรียนพี่ทุกคน โอ้โหไฟดับ ไฟดับแล้วพี่แป๊บนึงนะพี่ ผมต้องหาไม้ที่ ไฟไม่ติดนะพี่ อืม มีไฟก็ติดแล้วพี่ทุกคน ผมก็เหนื่อยมากเหมือนผมหมดแรงนะพี่ผมเดี๋ยว จะไปล้างหน้าก่อนนะพี่ คืนนี้ผมไม่แน่จะกลับบ้านบ่อยกว่านะหรือว่าต้องนอนที่นี่แล้วค่อยเดินทางกลับพรุ่งนี้นะพี่ทุกคน อากาศที่นี่เย็นมาก เดี๋ยวผม เอาใบไม้ใส่ก่อนนะพี่ <sighs> กว่าจะถึงก็นาน นานนานนานอยู่นะพี่พี่ทุกคน โอ้น้ำเย็นมากแล้วน้ำใสมาก อืม ที่นี่เย็นมากนะพี่แล้วเงียบมากนะ ไม่มีใครนะ ที่นี่ก็อากาศหนาวมากนะผมกินน้ำล้างหน้า สดชื่นมากพี่ทุกคน พิงไฟแป๊บนึงนะพี่ทุกคน วันนี้ผมก็เอาขนมมากินนะ ลองท้องนะพี่กว่าจะถึงนี่ก็ไกลมาก เราเอาขนม นี่คือหมู่บ้านกะเหรี่ยง ที่นะที่เขา ทำไว้นะ อันนี้คือน่าจะเป็นขนม น่าจะขนมปังอะไรสักอย่างนะพี่ทุกคน ผมไม่แกะเยอะกินแค่นี้ อืม อืม บรรยากาศที่นี่มันดีมากแล้วชอบบรรยากาศที่นี่มากเลยพี่ทุกคน อากาศมันก็เย็นมากเลย มันมันเหมือนแบบ ไม่วุ่นวาย แบบหมู่บ้าน ของน้องพิมพ์นะแฟนนะ ไม่มีคนแบบเงียบๆมาก เล่นน่าอยู่มากนะพี่ ตอนแรกผมก็ไม่เชื่อว่า น้องใหม่เขาบอกมีกระต๊อบที่นี่ผมก็ไม่เชื่อนะ ผมก็ลองมาดู ก็มีจริงนะพี่ ผมก็ ชอบบรรยากาศที่นี่มากอันนี้คือน่าจะคือ พวกตักผ้านะ ผมก็ง่วงนอนแล้วนะ ผมก็เดินมาเดินทางมาไกลก็ง่วงนอนนะผมจะจะ ไปนอนนะพี่นอนสักพักหนึ่งนะแล้วก็ค่อย เดินทางกลับนะไม่รู้ว่า จะกลับได้เปล่านะ ดึกก็ผมก็ จะนอนพักที่นี่แล้วพรุ่งนี้เช้าค่อยเดินทางกลับ อืม นี่ผมก็เอา ขนมมานะต้องเอาขนมมาลองท้องกินก่อนนะเดี๋ยวผมค่อยทำพวก ต้มมาม่านะพี่ อยู่ในป่านี้ต้องต้มมาม่า เอาพวก ข้าวมาแล้วมาต้มกินนะพี่ทุกคน เดี๋ยวผมจะไปนอนนะ อืม ตอนนี้ผมก็เหนื่อยมากนะพี่เหนื่อยล้ามากนะผมเมื่อยแล้วแบบ แบบง่วงนอนมากนะ กว่าเดินทางจะถึงนี้ผมก็ ขอนอนสักพักก่อน จะค่อยเดินทางกลับบ้านนะไม่รู้ว่า จะกลับบ้าน ดึกป่ะนะดึกผมก็ต้องนอนพักที่นี่ก่อนแล้วพรุ่งนี้เช้าค่อย เดินทางกลับนะพี่ทุกคนอันนี้ผมก็ขอนอนก่อนนะพี่ อืม นี่ขนมผมวางไว้ข้างๆนี่ผมเก็บขนมไว้ อืม โอ้ ข้าหลับ ไป นานมากเลยพี่ทุกคน ข้าเหมือนแบบ เหนื่อยมันเหนื่อยมากแล้วนอน ยาวนอนนอนมากนอน เฮ้ย หนุ่มข้าไปไหนเนี่ย เฮ้ยพี่ พี่คน หนุ่มผมหายพี่ วันนี้ผมก็ต้องเดินทางกลับนะผมกลัว เจออะไรสักอย่างนะเอาขนมผมไปพี่ทุกคนเดี๋ยวผมค่อย ย้อนย้อนกล้องดูนะพี่ทุกคนถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์นะพี่ผมต้องไปแล้วนะพี่